ไปเสร็จแล้วเพื่อนๆกินกันอุ้ยอาหารอีสานอาหารไทย สวัสดีจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้าเพื่อนๆมาทำไมมาทำไม <laughs> วันนี้จะมาเก็บ อ่าพริกเก็บขึ้นช่ายนะคะวันนี้เมนู อ่ายำลูกชิ้น ยำลูกชิ้นแล้วก็ ทอดไส้กรอกนะคะเพื่อนๆ เออ ได้ยินเมนูแล้วอยากสิท่า โอ๊ยไม่เก็บหรอกว่าจะเก็บพริกอ่อนๆแถวๆนี้ตรงนี้มันโล่งๆเอาไว้ให้มันถูกแดดหน่อยเดี๋ยวไปเก็บตรงแน่นๆตรงนู้น เดี๋ยวเอาขึ้นช่ายก่อน นี่เห็นไหมมันเริ่มแดงแล้วตรงนี้มันโล่งๆไงเพื่อนๆนี่ เมื่อวานแดดดีมามาวันนี้แต่แบบนี้ไม่เป็นไรนี่เก็บไปเดี๋ยวมันก็สุกนี่ มันออกแดงๆแล้วนี่ แต่แถวนี้มันโล่งไงเพื่อนๆตรงนู้นยายปลูกแน่นเกิน ก็ใครจะไปรู้เนาะเพื่อนๆว่าอากาศมันจะหนาวเร็ว เออไม่เป็นไรหรอก มีแค่ไหนก็เอาแค่นั้นแหละ เอาขึ้นช่ายไปยำลูกชิ้น นี่เอาแค่นี้พอเอาอะไรมากมาย เฮ้ยผักสลัดนี้รอดมาได้ไงเนี่ย เก็บไปกินกับ ยำสะบ้อนี่ ไหนๆก็พูดแล้วก็เก็บเลย หันมาเห็นพอดีนะเนี่ย พูดถึงแล้วก็อยากเนี่ย หอมละ ยำ เห็นเรดิสอยู่ตรงนี้ นี่ <laughs> โดนตัวทากกินไปครึ่งหนึ่งแล้วเออเดี๋ยวไปเอาตรงโน้นดีกว่าเรดิสเดี๋ยวเดี๋ยว เห็นโหระพางามๆเด็ด เด็ด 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 ผักอะไรเห็นเก็บไปกินหมด <laughs> นี่ไงเห็นไหม ลงลงอยู่รอด <laughs> ลงเหลือจากตัวทาก น่ารักไหมเนี่ย น่ารักไหมเพื่อนๆ <laughs> น่ารักนะ แตงใหญ่น่ารักน่ารัก อืม นี่อันนึง พอเหลืออยู่ทางโน้นอีกนะแต่ว่าเก็บแค่พอกินเอาไว้มันเหลืออย่างนี้ในต้นอย่างนี้มันอยู่ได้นาน ยายไม่เก็บเอาข้างล่างข้างล่างมันจะแก่แล้วเอาแบบเนี้ยแบบขนาดเนี้ย กำลังอ่อนๆมันไม่ค่อยเผ็ดไงเพื่อนๆเนาะเว้ยอันนี้น่าจะเผ็ดแล้วแหละ เอาแบบที่มันใสๆอยู่มันยังไม่เขียวมาก กินกับไส้กรอก เยอะแยะพริกเอ้ยนี่ ดูดิ เพื่อนๆน่าเสียดายเนาะ แต่ว่าถ้าอากาศ ปีที่แล้วอากาศมันอยู่อย่างนี้นะ มันไม่ไม่ถึงกับติดลบนะแต่ก็มันอยู่นาน ปีที่แล้วอยู่ถึงเกือบปีใหม่น่ะ อากาศแบบนี้เนาะแต่ว่าพริกมันก็ไม่แดงถ้าอยู่อย่างนี้นะ มันไม่มันไม่ตายแต่มันไม่แดง โอ้ยอยากเก็บพริกนี้ไปทอดเด้ เยอะแล้วนี่ แต่ก็ไม่ทันแล้วแหละเดี๋ยวเขา อันนี้ก็สองเมนูแล้ว <laughs> กินหลายๆเมนูไม่ได้ เดี๋ยวมันบ่แซ่บ พวกนี้นะถ้ามันสุกก็โอ้โหอุ้ยมันก็เริ่มแล้วแหละเพื่อนๆนี่ เห็นไหมนู่น นู่นนู่นนู่นเริ่มแดงแล้ว มันชิดกันเกิน มันไม่มีที่ปลูกเนาะก็เลยต้องปลูกชิดๆกัน <laughs> เกี่ยวกันไหมเนี่ยมาเก็บผัก เอาต้นหอมหน่อย อร่อยเปล่าไม่รู้ ลองชิมดู ลองชิมดู อึ๊บ มาให้อาหารไก่นะเนี่ยเพื่อนๆมาให้อาหารไก่ก็เลยเก็บผักไปเลย ซักผ้าด้วยวันนี้นึกว่าจะมีแดดไม่ไม่มีแดดเลย พอ นะคะเตรียมพร้อมนะคะพริกเก็บไว้วันนั้นแดงแล้วนะคะ ลูกชิ้นผ่าเรียบร้อย ขิงโอ้ยเตรียมพร้อมไส้กรอกเนาะ มาเดี๋ยวจัดการ ทอดกันนะคะ เอาลูกชิ้นไปลวกก่อน ทอดลูกชิ้นเข้าไปด้วยนะคะห้าลูก <laughs> อันนี้ก็ลวกแล้วนี่เราค่อยมายำกัน นี่นะคะง่ายๆสไตล์ยายต๊ะ เข้าสวนลงห้องใต้ดินเข้าครัวก็ได้กินแล้วนะคะ นี่ อยู่เมืองนอกอยากกินอะไรทำกินเองนะคะ นี่นะคะโคเลโคเลโคเล ไส้กรอกทอดลูกชิ้นทอด ยำลูกชิ้น ไปเสร็จแล้วเพื่อนๆกินกันอุ้ยอาหารอีสานอาหารไทยโอ้ยวันนี้ พริกขิง อ่าแตงโอ้ย ไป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 ไม่อยากบรรยายมาก น้ำลายไหล สวัสดีจ้ามาเลยจ้ามาเลยจ้าเพื่อนๆ <laughs> มากินกัน ใส่หมวกเพราะอะไรวันนี้ไม่ได้ผูกผมไม่ได้มัดผมนะก็เลยเอามาเอาหมวกมาปิดไว้ แล้ว ใบโหระพา หนาว เริ่มหนาวแล้วสิบหกองศาตอนนี้ กลางวันนะสิบหกองศา กลางคืนแปดองศา ขิงก็มีเด้อ อร่อยเพื่อนๆทำเองอร่อย ทำตามใจเรา ใส่มันเยอะๆมันจะได้นุ่ม อืม อ่อนๆก็พอได้อยู่ ต้นหอม อืม ฉุนขึ้นจมูก อืมอร่อยไส้กรอกใหญ่วันนี้ แบบ ทอดไม่ให้มันแห้งมากนะ <laughs> แรดิช อืม ลูกเดียวก็อร่อยได้ อืม <laughs> ลืมได้ไงเนี่ย ลืมได้ไง ลูกชิ้นทอด ไส้กรอกทอด ยำลูกชิ้นโอ้โห ฟินไม่มีอะไรจะฟินขนาดนี้แล้ว เห็นไหม อืม คิดถึงเมืองไทยเลย คิดถึงเมืองไทยเลยเพื่อน ลูกชิ้นคิดถึงคิดถึงบ้าน เพราะว่าแถวบ้านยายส่วนมากก็มีแต่ลูกชิ้น ไส้กรอกอย่างนี้ไม่ค่อยมี ที่เขามาปิ้งขายนะ ผักแคมันชอบตรงกลางมันชอบแข็งเพื่อนๆ อืมอร่อยจริงๆ เปรี้ยวช้าหน่อยเด้อพรุ่งนี้ค่อยเอาใส่ พรุ่งนี้ค่อยเอาแช่แข็ง ใส่วุ้นเส้นอร่อยดี อืม อืม ไป คลิปยาวแล้วไป เนาะ ดูก่อนถ้าเน็ตดีเดี๋ยวจะไลฟ์สด บ๊ายบายคิดถึงคิดถึงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายต๊ะด้วยนะคะ